รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ เรื่องของโจคของลาภ เรื่องของความเป๋นมงคลนะครับ อะหยังตี้มันดีๆ เนี่ย คนเฮาหลายคนนะครับ ก็มักตี้จะสรรหานะครับ มาหื้อกับชีวิตของเฮา ต้นไม้ครับ ก็ถือว่าเป๋นแถมอย่างนึ่งนะครับ ในก๋านตี้หลายคนบอกว่า เออ มันก็ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ดีเหมือนกั๋นนะครับ ในก๋านตี้จะปลูกต้นไม้มงคลแต่ละชนิดเอาไว้ในบ้าน เสริมฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็เสริมบารมีตวย วันนี้เฮาจะไปดูกั๋นนะครับ ว่าต้นไม้มงคลนั้นมีอะหยังพ่องครับ ต้นสาลิกาลิ้นทอง ต้นสาลิกาลิ้นทองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป๋นไม้มงคลตี้เป๋นไปต๋ามลักษณะแห่งความเชื่อต๋ามประเพณีโบราณของไทยครับ ใผตี้มีวัตถุมงคลสาลิกาลิ้นทองครับ ก็จะมีพุทธคุณด้านเมตต๋า มหาเสน่ห์ โชคลาภ ดังนั้นต้นสาลิกาลิ้นทองนะครับ ตี้จ้วยเสริมความเป๋นสิริมงคล ก็เป๋นไปต๋ามจื้อของต้นไม้เลยทีเดียว โดยจะมีลักษณะใบเนี่ยนะครับ มีสีเหลืองคล้ายๆ ทอง มีผลตี้ดก เหมาะสำหรับบ้านเรือนหรือว่าร้านค้าครับ ตี้ปลูกเสริมความเป๋นสิริมงคล เหมาะสำหรับบ้านเรือนครับ ตี้ชื่นชอบก๋านลงทุน ก๋านค้าก๋านขายก็จะรุ่งเรือง ขายดีมีกำไร แล้วก็จะจ้วยนะครับ หื้อก๋านเจรจาทางก๋านค้า แล้วก็ก๋านลงทุนนั้นเป๋นไปได้อย่างราบรื่น สามารถที่จะต่อรองผลประโยชน์ตี้ตนเองพอใจ๋ได้ และก็จะจ้วยหื้อก๋านลงทุนนั้นมีดอกออกผลตวยครับ นางกวัก นางกวักนะครับ ถือว่าเป๋นไม้มงคล ลักษณะเป๋นพุ่มครับ มีใบมีลักษณะคล้ายกับหัวใจ๋ แล้วก็มีสีเขียวคล้ายกับมรกต ก้านใบเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายกับใบโพธิ์ ซึ่งก็นิยมนะครับ ตี้จะใจ๊เป๋นสัญลักษณ์แห่งตี้พึ่งพิงทางจิตใจ๋ครับ แสดงหื้อเห็นถึงความร่มเย็นเป๋นสุข มีจิตใจ๋ตี้แน่วแน่ แล้วก็ศรัทธาแห่งความดี ก็มีความเจื้อกั๋นนะครับว่าถ้าเกิดบ้านใดมีต้นนางกวักแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีลักษณะใบคล้ายกับหัวใจ๋สองดวงมาติดกั๋น ก็จะบ่งบอกได้ว่าสถานที่แห่งนั้นก่ำลังจะมีโจคลาภ กวักเงิน กวักสิ่งดีๆ ตี้เป๋นมงคลเนี่ยนะครับ เข้ามาในชีวิตของคนในบ้านครับ ต้นกวักมรกต ต้นกวักมรกตเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป๋นต้นไม้มงคลแหมชนิดนึ่งครับ ซึ่งสีของใบนั้นก็จะมีสีเขียวมรกต คล้ายกับหยกเขียว สามารถที่จะปลูกเอาไว้เป๋นเคล็ดลับครับ ในก๋านตี้จะนำมาซึ่งโชคลาภ แล้วก็ความร่ำรวย มีเงินมีทอง เหลือกิ๋นเหลือใจ๊ เสริมดวงแห่งโชค สามารถที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์สินได้ตวยครับ ต้นวาสนา ลักษณะของต้นวาสนานั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีลำต้นที่สูงตรง มีใบยาวเรียว ใบแก่นะครับ บริเวณโคนต้นจะเป็นสีเขียวเข้มทั้งใบครับ ใบอ่อนด้านบนนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีแถบสีเหลืองอ่อนปนเขียวครับ เชื่อกันว่าหากต้นวาสนาฮื้อดอก นั่นก็หมายถึงว่ากำลังจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ เกิดโชคสมปรารถนา หวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง ซึ่งถ้าเกิดว่าบ้านใดปลูกต้นวาสนาเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลจะช่วยเสริมความร่ำรวย ความรุ่งเรือง ได้โชคได้ลาภได้วาสนามีความสุข และก็สมหวังด้วยครับ ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ เศรษฐีรวยทรัพย์ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่อิ่มเอมเลยทีเดียวครับ ใบใหญ่หนาสีเขียว เขียวเข้มทั้งใบเลยทีเดียว แล้วก็ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงสวยงามครับ แต่ว่าต้นชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะชอบแสงแดดรำไร เชื่อว่าถ้าเกิดบ้านใดมีต้นเศรษฐีทรัพย์ปลูกเอาไว้ จะทำให้เกิดความร่ำรวยเงินทอง การค้าการขายรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคม ต้นสับปะรดสี ต้นสับปะรดสีครับ เป็นพืชที่ทนทานต่อแสงแดด และก็ยังมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป หากบ้านใดหรือว่าร้านค้าที่ปลูกสับปะรดสีเอาไว้ นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่ให้ความสวยงามแล้วเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีทางการค้าการขายได้ และก็แนวโน้มการลงทุนภายภาคหน้าก็จะได้รับผลตอบแทนที่เป็นไปได้อย่างที่ใจต้องการแหมตัวครับ ต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียนเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับคนที่ฉลาดลักแหลม ซึ่งก็จะมีดอกอันสวยงาม สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ จากคนอื่นๆ เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนเหนือคนได้ครับ และในกิ่งก้านของใบโป๊ยเซียนหรือว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีหนามที่สามารถที่จะป้องกันภัยได้ โดยความหมายของต้นโป๊ยเซียนนะครับ หรือว่าเซียนหรือเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์ให้ความเคารพนับถืออยู่แล้ว ซึ่งก็เชื่อกันนะครับว่าต้นโป๊ยเซียนนั้นมักจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล โชคลาภ อำนาจวาสนา ซึ่งสถานที่ใดก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าปลูกต้นโป๊ยเซียนเอาไว้แล้ว และเกิดดอกขึ้นมา ก็จะถือว่าเป็นตัวแทนที่บ่งบอกนะครับ ถึงว่ากำลังจะได้รับโชคลาภ และกำลังจะมีความเจริญรุ่งเรือง และมีอำนาจวาสนา ซึ่งถ้าเกิดว่าไผตี้รับราชการก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ไผที่ทำการค้าการขาย การค้าการขายก็จะดี มีลูกค้าให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง คนที่กำลังลงทุนก็กำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ชีวิตก็จะอยู่ในกราฟที่เป็นขาขึ้น แล้วก็มักจะได้ลาภก้อนโตขึ้นมาครับ ต้นเทียนมหามงคล ต้นเทียนมหามงคลครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ตั้งต้นขึ้นมาดูสง่างามเลยทีเดียว ลำต้นเนี่ยจะตรง ใบจะบ่ร่วงโรยง่ายๆครับ ใบบริเวณกลางต้นจนถึงโคนต้นจะมีสีเขียวเข้มนะครับ เหมือนกับต้นเทียน ส่วนใบที่ปลายยอดก็จะมีสีม่วงอ่อนๆ คล้ายกับปลายเทียนที่กำลังติดไฟครับ แล้วฮื้อลำแสงทองโชติช่วงสว่าง เชื่อว่าบ้านใดที่ปลูกเอาไว้ จะบ่อับจนหนทางในการทำมาหากิน ก็จะช่วยเสริมโชค เรื่องโชค เรื่องลาภ เสริมฮวงจุ้ยในบ้านตัวครับ
เรารู้จักต้นไม้มงคลกันแล้วเนี่ยนะครับทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเราก็ต้องรู้ตัวนะครับว่าเราจะมีการในการที่จะดูแลเขาจะใดนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้นไม้มีส่วนช่วยเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับในการที่จะทำให้เรานั้นเจริญงอกงามนะครับในธุรกิจการงาน ทุกๆอย่างนะครับเกิดขึ้นที่ตัวเราครับเพียงแค่เราขยันจริงใจนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับธุรกิจของเราแล้วก็ลูกค้าของเราเต้าอี้เองนะครับธุรกิจต่างๆประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ